สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาฟินกันต่อนะคะกับซีรีส์เรื่อง My Lover Is a Mystery EP ที่ 4-6 กันต่อนะคะ หากพร้อมกันแล้วก็ไปฟินจิกหมอนกันเลยค่ะ ตอนนี้พระเอกของเราก็เอาแต่คิดถึงนางเอกอีกแล้ว ตอนยังเด็กนางเอกก็บอกกับพระเอกว่า ถึงพระเอกจะไม่มีใคร แต่พระเอกก็มีเธออยู่ข้างๆเสมอนะ นั่นทำให้พระเอกนั้นรู้สึกประทับใจในตัวเธอมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วเขาก็ได้หยิบเครื่องรางหมากล้อมขึ้นมาดู อมยิ้มบางๆออกมา แล้วจางเมินก็ได้เดินเข้ามาเห็นเขาพอดี เขาบอกว่าวันนี้ผิดปกติมาก มีอะไรที่ทำให้พระเอกยิ้มได้ พูดแซวพระเอกแต่พระเอกก็ตีหน้านิ่งใส่เหมือนเคย แล้วเขาก็ยังไม่ลืมบอกความในใจกับพระเอกว่าเขานั้นตกหลุมรักเสี่ยวอ้ายเขาแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้เสี่ยวอ้ายนั้นหันมาสนใจเขา แล้วเสี่ยวอ้ายก็เดินเข้ามาพอดี จางเมินนั้นก็พยายามขายขนมจีบ แต่เสี่ยวอ้ายนั้นก็ไม่สนใจเลย แถมยังเกลียดขี้หน้าเขาด้วยซ้ำ ระหว่างคุยกันนั้นก็มีสายโทรเข้ามาหาเสี่ยวอาย เป็นการติดต่อซื้อขายบ้านของนางเอก จางเมินจึงถามว่าจะขายบ้านนั้นหรอ เสี่ยวอายจึงบอกว่านางเอกจะขายบ้านเพื่อหาเงินไปช่วยเหลือบริษัท พระเอกที่ยืนอยู่ก็ได้ยินทุกอย่างที่เสี่ยวอายพูด ก็อดเป็นห่วงนางเอกไม่ได้ แต่เมื่อหันไปเห็นพระเอกเสี่ยวอายก็อดชมพระเอกไม่ได้บอกว่าเขานั้นทั้งหล่อและดูดีเอามากๆ ทำให้จางเมินต้องบอกว่าพระเอกนั้นไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนเลย ไม่เคยยิ้มให้ใคร ไม่เคยร้องเพลง ชอบอ่านหนังสืออยู่คนเดียว พูดง่ายๆก็คือหุ่นยนต์นั่นเอง แล้วเสี่ยวอายก็บอกว่านั่นแหละเขาเป็นผู้ชายในสเปคของฉัน ได้แรงบันดาลใจในการแต่งนิยายแล้ว ด้านนางเอกเธอก็มาทำงานที่บริษัท เลขาก็เข้ามาบอกเธอถึงผลกระทบจากคลิปที่เอ้อเหมียวนั้นปล่อยออกไป ทำให้ลูกค้ายกเลิกสัญญา ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เห็นที่บริษัทจะอยู่ต่อไปไม่ได้แน่ๆ นางเอกก็ถึงกับถอนหายใจเงือกใหญ่ แต่ถึงจะมีหลักฐานที่จะเอาผิดกับเอ้อเหมียวในการทำผิดสัญญา แต่นางเอกของเราก็ไม่ทำแบบนั้น ส่วนทางพระเอกนั้นก็ได้ทำเครื่องดื่มโมจิโต้ที่หลับไหล เพราะหลังจากที่มีการถ่ายทอดสดออกไปทำให้เมนูนี้เป็นที่รู้จักของลูกค้าจำนวนมาก จางเมินจึงถามกับพระเอกว่าเมนูนี้มีความหมายว่ายังไงกันแน่ และอยากจะรู้ว่าพระเอกสนใจนางเอกใช่ไหม เพราะสายตาที่พระเอกนั้นมองนางเอกมันดูไม่ธรรมดา จนพระเอกรู้สึกรำคาญ รินเหล้าให้เขาไปจอกนึงเล่นเอาแสบคอพูดมากไม่ได้อีกเลย ด้านนางเอกก็ได้รับสายจากเสี่ยวอายบอกว่ามีคนมาดูบ้านของเธอแล้ว ทำให้นางเอกต้องรีบกลับไปทันที ส่วนคนที่มาดูบ้านนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนจางเมินนั่นเอง เขาบอกว่าเพื่อนของเขาสนใจจะซื้อบ้านหลังนี้จากนางเอก และก็ยังใจดีให้นางเอกนั้นสามารถเช่าอยู่ต่อได้ด้วย เมื่อนางเอกตกลง จางเมินก็ได้โทรไปรายงานกับพระเอกทันที อันที่จริงพระเอกคือคนที่ช่วยซื้อบ้านของนางเอกไว้นั่นเองค่ะ แต่ก็ต้องโกหกบอกว่าเพื่อนของเขาสนใจ เพื่อปิดบังนางเอกเอาไว้ ส่วนนางเอกเมื่อขายบ้านได้แล้ว เธอก็นั่งแต่งหน้าสวยๆอย่างสบายใจ พระเอกก็ได้เดินลากกระเป๋าเข้ามาทำให้นางเอกนั้นตกใจตั้งตัวไม่ทันกันเลยทีเดียวคิดจะไล่พระเอกออกไปจากบ้านแต่พระเอกนั้นก็ไม่สนใจจัดเข้าของเข้าที่นางเอกนั้นก็บ่นซะชุดใหญ่บอกให้พระเอกอธิบายมาว่าทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยแต่พระเอกก็ไม่พูดอะไรทำให้นางเอกนั้นโมโหแล้วก็ดึงแขนพระเอกทำให้พระเอกนั้นถึงกับโซซัดโซเซเกือบจะโดนจูบแล้วไม่ล่ะทั้งคู่นั้นก็ได้จ้องตากันอยู่สักครู่ก็ได้มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกว่าจะมีผู้เช่าใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านด้วยนางเอกก็เข้าใจแล้วว่าพระเอกก็คือผู้เช่าใหม่นั่นเองถึงแม้จะเกรงๆแต่ก็ต้องทำใจยอมรับมันแถมเธอก็ยังตั้งกฎขึ้นมาเสียเยอะมากทำให้พระเอกนั้นย้อนนึกถึงอดีตสมัยเด็กๆนางเอกนั้นชอบตั้งกฎเกณฑ์ทุกอย่างไม่เคยเปลี่ยนเมื่อทำข้อตกลงเสร็จต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับห้องของตนเองพระเอกนั้นก็ได้เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำส่วนนางเอกนั้นก็แอบดูห้องของพระเอกแล้วแอบคิดว่าทำไมถึงไม่ยอมเปิดไฟหรืออาจจะหลับไปแล้วก็ได้เธอจึงเดินไปเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปโดยไม่ทันตั้งตัวเจอเข้ากับพระเอกที่เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จพอดีถึงกับหันกลับไม่ทันเลยจ้าแถมยังบอกกับพระเอกด้วยว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามถอดเสื้อผ้าตอนอยู่ในบ้านพระเอกก็บอกว่าแต่นี่มันเป็นห้องน้ำนะนางเอกต่างหากที่เดินพรวดพราดเข้ามาเองทำให้นางเอกนั้นเขินจนทำตัวไม่ถูกแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำไปทันทีเข้านอนเธอก็ยังคิดถึงความเซ็กซี่ของพระเอกจนนอนไม่หลับอีกด้วยเช้ามานางเอกก็กำลังแปรงฟันอยู่พระเอกของเราก็เดินเข้าไปในห้องน้ำแบบเงียบๆทำให้นางเอกนั้นถึงกับตกใจแถมเธอก็ยังตั้งกฎขึ้นมาอีกหนึ่งข้อก็คือห้ามเดินเงียบๆเข้าใจไหมทางด้านของจางเมินก็ได้ดูแลลูกค้าอยู่ที่บาร์ก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาถามหาคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าหวนฉีพร้อมหยิบรูปเด็กผู้ชายคนหนึ่งให้ดูแต่จางเมินก็ตอบไปว่าเขาไม่รู้จักกับผู้ชายคนนี้แล้วชายคนนั้นก็เดินออกไปแล้วก็ได้สวนทางกับพระเอกแต่เขาก็ดูเหมือนจะจำพระเอกไม่ได้ซึ่งที่จริงแล้วเขาคนนั้นก็ได้ตามหาพระเอกแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างพระเอกได้เปลี่ยนชื่อเพื่อลบลืมอดีตของตนเองเมื่อเข้ามาในบาร์จางเมินก็ได้บอกกับพระเอกว่ามีคนมาถามหานักชงเหล้าที่เล่นหมากล้อมได้ด้วยดูๆแล้วเด็กในรูปนั้นหน้าตาก็เหมือนพระเอกเพราะหน้าดูอัมพาตเหมือนกันทำให้พระเอกต้องกำหมัดขึ้นเกือบจะจัดการเขาไปแล้วจางเมินก็ยังบอกด้วยว่าเหมือนเขาจะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศด้วยพระเอกก็ดูเหมือนจะนึกอะไรเกี่ยวกับชายคนนั้นได้แล้วส่วนนางเอกวันนี้เธอก็ดูไม่ค่อยสบายใจงานของเธอก็มีแต่ปัญหามากขึ้นบางครั้งเธอก็เริ่มรู้สึกท้อใจแล้วแต่เธอก็ยังให้กำลังใจพนักงานและพร้อมจะสู้ไม่ถอยเหมือนเดิม พยายามเข้มแข็งต่อหน้าคนอื่นนางเอกนั้นก็ทำงานจนดึก ส่วนพระเอกนั้นก็กลับบ้านมาพร้อมกับอารมณ์หงอยๆเศร้าๆนั่งดื่มอยู่คนเดียวที่สนามแล้วก็คิดถึงนางเอกทุกช่วงเวลากว่าจะได้มาเจอกันมันนานมากทุกช่วงเวลาเขาเฝ้ารอนางเอกมาโดยตลอดได้มาอยู่ใกล้เธอแล้วแต่ก็บอกเธอไม่ได้ว่าเขาคือเพื่อนสมัยเด็กและเป็นคนสำคัญของเธอเมื่อนางเอกกลับมาก็ไม่เห็นพระเอกอยู่ในบ้านเธอก็ร้องเรียกพระเอกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆจนทำให้นางเอกนั้นเข้าใจว่าพระเอกคงจะออกจากบ้านไปแล้ว และเธอก็ยังได้ดูการ์ตูนที่เธอชอบนอนหัวเราะชอบใจอย่างมีความสุข แถมเธอก็ยังโทรเรียกเสี่ยวอายให้มาดูเป็นเพื่อนด้วย แล้วพระเอกก็ได้เดินเข้ามาในบ้านด้วยความเมา นางเอกจึงรีบวางสายจากเสี่ยวอ้ายไป ทำให้เสี่ยวอ้ายนั้นสงสัยว่านางเอกเป็นอะไรไป นางเอกก็ถึงกับบ่นพระเอกอีกแล้ว บอกว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามดื่มจนเมา แล้วทำไมวันนี้ถึงไม่ไปที่บาร์ดื่มหนักขนาดนี้คงจะอกหักเลิกกับแฟนแล้วใช่ไหม นางเอกก็บ่นไปเรื่อยจนพระเอกมองหน้าเธอ แต่แล้วเขาก็ได้คว้าตัวของเธอเข้ามากอดเอาไว้ แล้วก็บอกกับนางเอกว่าอย่าขยับนะ แค่แป๊บเดียวเอง แค่ได้อยู่กับนางเอกก็ทำให้เขามีแรงเผชิญหน้ากับพรุ่งนี้แล้ว นางเอกก็บอกว่าพระเอกนั้นเข้าใจผิดไหม เธอไม่ใช่แฟนเขาซะหน่อย แต่ก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร ยอมให้พระเอกนั้นกอดไปจ้า แล้วเธอก็พาพระเอกกลับเข้าห้องนอนห่มผ้าให้เขา พระเอกก็จับมือนางเอกเอาไว้ ไม่ยอมให้นางเอกออกไป แล้วนางเอกก็ได้เหลือบไปเห็นเครื่องรางหมากล้อมเข้าพอดี เธอจึงได้หยิบมันขึ้นมา แล้วที่สำคัญก็คือเธอยังได้เห็นรูปพระเอกกับเธอตอนเด็กๆ ทำให้เธอจำพระเอกได้ว่าเขาก็คือเด็กผู้ชายคนนั้นที่เธอไม่เคยลืม เธอยังคงคิดถึงและเฝ้ารอพระเอกอยู่เหมือนกัน นางเอกยืนจ้องมองพระเอก ในที่สุดเธอก็เจอกับเขาแล้ว ทั้งๆที่อยู่ใกล้กันแค่นี้ แต่ทำไมเขาถึงไม่ยอมบอกเธอ และทุกครั้งที่พระเอกทำดีกับเธอ เพราะเขาจำเธอได้เสมอ เช้ามานางเอกก็ตื่นแต่เช้ามาทำอาหารให้กับพระเอก พระเอกจะทำให้แต่นางเอกก็ไม่ยอม ถึงแม้จะทุลักทุเลไปบ้าง ทั้งคู่ก็ได้มานั่งกินข้าวด้วยกัน นางเอกก็เริ่มถามกับพระเอกว่าชื่อที่พระเอกใช้เป็นชื่อจริงๆของเขาหรือเปลี่ยนชื่อมากันแน่ พระเอกก็บอกว่ามันไม่สำคัญอะไร นางเอกก็บอกว่ามันสำคัญสิ นอกจากจะเปลี่ยนเพื่อหนีอะไรบางอย่าง พระเอกก็ไม่ยอมตอบบอกให้นางเอกนั้นกินข้าวได้แล้ว นางเอกจึงเอาปีกไก่ให้กับพระเอก บอกว่าพระเอกนั้นชอบปีกไก่มากที่สุด พระเอกก็ถึงกับอึ้งแล้วก็มองหน้านางเอก เหมือนเธอจะรู้อะไรสักอย่าง แต่เมื่อนางเอกจะตักถั่วพระเอกก็บอกว่านางเอกแพ้ถั่วไม่ใช่หรอ นางเอกจึงจ้องหน้าเขาแล้วก็ถามว่านายรู้ได้ยังไง พระเอกก็ถึงกับเงียบแล้วก็บอกว่าเขาแค่เดาเอา นางเอกก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้พระเอกยอมรับให้ได้ แล้วนางเอกก็ได้แต่งตัวไปทำงานแต่ก่อนจะออกไปก็ได้มีกล่องพัสดุส่งมาที่บ้าน นางเอกก็คิดว่าเป็นของพระเอก พระเอกก็บอกว่าเขาไม่ได้สั่งอะไรมา นางเอกจึงเปิดดูปรากฏว่าข้างในกล่องเป็นตุ๊กตาอาบเลือด ส่งมาให้กับนางเอก นางเอกนั้นก็ตกใจมาก แต่เธอก็ต้องทำเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พระเอกนั้นก็แอบเป็นห่วงนางเอกอยู่ แล้วก็บอกให้นางเอกนั้นไปเปลี่ยนรองเท้าซะเพราะกลัวว่าเธอจะบาดเจ็บอีก นางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก แล้วก็เดินออกจากบ้านไป พระเอกเมื่อเห็นว่ามีคนคิดร้ายกับนางเอก เขาก็ได้โทรหาชายคนนึงให้ช่วยจัดการบางอย่างให้ทันที นางเอกนั้นเมื่อมาที่บริษัทก็เกิดปัญหาขึ้นอีกแล้ว สินค้าของเธอนั้นมีปัญหาถูกตีกลับมาที่บริษัทและขายไม่ได้ นางเอกก็เริ่มที่จะไม่ไหวแล้ว ถึงจะเข้มแข็งมากแค่ไหน แต่เมื่อต้องเจอปัญหามาให้แก้ทุกวันก็ทำให้อ่อนแอได้เหมือนกัน เย็นวันนั้นเธอจึงดื่มจนเมาแล้วก็คิดว่าทำไมปัญหาเล็กน้อยถึงทำให้เธออ่อนแอได้ขนาดนี้ หรือเธอจะยอมแพ้ดีบ่นไปก็ดื่มไป แล้วพระเอกก็ได้เข้ามาห้ามไม่ให้เธอดื่มอีกแล้วเขาก็ได้แบกนางเอกกลับบ้าน พระเอกก็เป็นห่วงนางเอกมากจริงๆ เขาได้พาเธอกลับบ้านและดูแลนางเอก เห็นเธอเจ็บเท้าก็ทำแผลให้และบอกว่าจะไม่ยอมให้นางเอกเจ็บตัวอีกแล้ว นางเอกก็มองพระเอกแล้วก็ถามกับพระเอกว่าจำฉันได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมถึงหายไป แล้วทำไมถึงดีกับฉันขนาดนี้ พระเอกก็ยิ้มออกมามองหน้านางเอกแล้วก็บอกว่าเพราะเธอเป็นเธอไง นางเอกจึงขยับเข้าไปใกล้พระเอกเอามือจับใบหน้าของพระเอกจ้องตาแล้วก็บอกว่านี่มันสายตาของเหวินฉีชัดๆ ปากของเหวินฉีแต่ทำไมสีหน้าถึงไม่เหมือนตอนเด็กเลย ทั้งคู่จึงได้จ้องตากัน พระเอกก็บอกให้นางเอกนั้นไปนอนได้แล้ว แล้วนางเอกก็ได้เข้าไปจูบที่ริมฝีปากของพระเอกเบาๆ ส่วนพระเอกนั้นก็จูบนางเอกคืนด้วยจ้า คือฟินจิกหมอนมากค่ะ เขินแทนเลยนางเอกก็ถึงกับเขินหนักมาก รีบวิ่งกลับเข้าไปในห้องทันที เม้มริมฝีปากเบาๆ คิดถึงจูบนั้นแล้วเธอมีความสุขมากๆ พระเอกก็ไม่ต่างกัน คิดแล้วก็มีความสุขเหมือนอยากหยุดเวลาไว้แค่ตรงนั้น เช้ามานางเอกก็บอกกับตัวเองว่าตื่นขึ้นมาสู้ได้แล้ว ส่วนพระเอกก็เก็บเสื้อผ้าไปซักทำความสะอาดบ้านให้นางเอกอย่างดี นางเอกเมื่อมาทำงานก็นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คิดถึงพระเอก จูบนั้นมันตราตรึงในหัวใจเหลือเกินเลขาเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบ ด้านของเอ้อเหมียวเธอกับเพื่อนก็ได้มานั่งดื่มกาแฟด้วยกัน แต่ตอนนี้เอ้อเหมียวเองก็เหมือนจะรู้แล้วว่าเพื่อนของเธอร่วมมือกับเจ้าของบริษัทที่เธอทำงานให้เพื่อหักหลังเธอเหมือนกัน เธอจึงเริ่มรู้สึกผิดที่ทำร้ายนางเอกขึ้นมาบ้างแล้ว แถมบริษัทคิดจะให้เธอเป็นแพ้รับบาปอีกด้วย ด้านนางเอกนั้นเธอก็เริ่มคิดทำโครงการใหม่ๆ ซึ่งครั้งนี้เธอคิดว่าเธอจะสามารถกอบกู้บริษัทให้ฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างแน่นอน ถึงแม้มันจะยากไปนิด แต่เมื่อลงมือทำแล้วเธอก็ต้องทำให้ได้ แถมเธอก็ยังบอกเลขาด้วยว่าทำธุรกิจเสร็จแล้วเงินก็จะมาเอง ส่วนพระเอกก็ได้มาหาชายคนนั้นเพื่อที่จะให้เขานั้นหาข้อมูลบริษัทและคนที่คิดจะทำร้ายนางเอกและบริษัทของเธอ และคิดว่าอีกไม่นานจะได้ผลแน่ แต่การที่เขาจะช่วยพระเอกนั้นก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเหมือนกัน เมื่อกลับมาถึงบ้านพระเอกก็ได้เจอเข้ากับจางเมินและเสี่ยวไอไม่ว่าพวกเขาจะแซวพระเอกหนักแค่ไหน แต่พระเอกก็ไม่โกรธแล้วก็ไม่ได้ทำหน้าบึ้งใส่เหมือนเดิม แล้วนางเอกก็ได้เดินเข้าตามมาติดๆ พระเอกก็ได้หันไปยิ้มให้กับนางเอก นางเอกของเราก็เขินหนักมากสิคะ จนทำให้จางเมินนั้นถึงกับตะลึงที่นางเอกทำให้พระเอกเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ ส่วนเสี่ยวอายก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของนางเอกเหมือนกัน เลิกงานพวกเขาก็ยังกลับบ้านพร้อมกันอีกด้วย แล้วนางเอกก็ถามถึงเหตุผลที่พระเอกต้องเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว รู้ไหมว่านั่นมันทำให้เธอจำเขาไม่ได้ แต่พระเอกก็ยังทำหน้านิ่งๆ แล้วก็ยังไม่ยอมบอกความจริงทำให้นางเอกนั้นน้อยใจ ว่าบางทีพระเอกก็ไม่ใช่คนที่เธอเคยรู้จักเลย แล้วเธอก็ลงจากรถไป มีเหตุผลที่พระเอกนั้นบอกไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 4-6 เรามาลุ้นเอาใจช่วยพระเอกกับนางเอกในความรักครั้งนี้กันต่อใน EP หน้านะคะ บอกเลยฟินจิกหมอนแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันค่ะ